บอกมาละหดหูเจ็บปวดชีวิตมนุษย์เฮา ผมก็จักสิซอยได้เด้ผมก็คงจะซอยได้แค่ ส่งค่ารถเพิ่น อ่าสิไปยังไงล่ะบขส
ไปบ่ถึงคือกันจ้ะ
ฮะ
ไปบ่ถึงคือกัน
มีหม้อเอ้ยมันมีรถรับจ้างยังอยู่บ่ เอิ้นแท็กซี่นะไป เอิ้นแท็กซี่แล้วหรือแก๊ปเลยเด้อ เอ้ยฝากเป็นธุระเอาบุญมาใหม่นะ เอิ้นแท็กซี่เพิ่นเด้อ อ่าเดี๋ยวให้ลูกน้องผมเอิ้นแท็กซี่ให้อ่าหนูตัวเล็กมาหาลุงหน่อยเร็ว
นี่นี่มานี่ครับพี่ กลับบ้านแล้วมาหวัดดีก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
มามาหวัดดีลุงก่อนมา
ค่ะ
เอา
ไม่เอาไปหรอกแก้ว
บ่ให้ได้แล้ว
ใครบอก
นินได้ให้แล้ว
ไม่เอาไปหรอกแก้วน้ำเนี่ย
มาลูกมามานี่ เด็กก็ไม่รู้ภาษา
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะ
เสียใจเลิกทางกันกับสามีก็ไม่รู้ว่าจะเฮ็ดจังไดมาปรึกษาผม ผมก็ให้ได้เพียงแค่กำลังใจ